ฟ้าโบกสะบัดพัดปลิวสง่า คือบ้านค่ายวิทยาประชา
โรงเรียนบ้านค่ายวิทยา มุ่งมั่นจัดการศึกษา พัฒนาคุณภาพ คุณธรรมจริยธรรม ของผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ โดยใช้นวัตกรรมนำพาสู่มาตรฐานสากล น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้อความดังกล่าว เป็นวิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านค่ายวิทยา โรงเรียนบ้านค่ายวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา ประจำตำบลบ้านค่าย อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 30 เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2525 ประเภทสหศึกษา บรรยากาศภายในโรงเรียน ร่มรื่น น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน อาคารสถานที่ครบ และพร้อมรองรับนักเรียนที่เข้าศึกษาในโรงเรียนบ้านค่ายวิทยา ห้องเรียนต่างๆของโรงเรียนบ้านค่ายวิทยา เรามีห้องเรียนที่พร้อมด้วยสื่อการเรียนการสอน ทุกห้องเรียนและห้องปฏิบัติการต่างๆ มีโทรทัศน์และเครื่องเสียงครบทุกห้องเรียน นักเรียนจะได้เรียนผ่านสื่อที่คุณครูได้เตรียมมาอย่างเต็มที่ โรงเรียนบ้านค่ายวิทยา มีการบริหารจัดการโรงเรียน โดยใช้นวัตกรรมเป็นฐาน มีการจัดการศึกษาทั้งหมด 3 หลักสูตรได้แก่ หลักสูตรมาตรฐานสากล หลักสูตรเรียนทางไกล และหลักสูตรการศึกษาพิเศษ หลักสูตรมาตรฐานสากล เป็นหลักสูตรที่ได้จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิด เพื่อเกิดนวัตกรรม สู่การศึกษาต่อ และการประกอบอาชีพ หลักสูตรนี้มีการจัดการเรียนการสอนอย่างเข้มข้น และมีคุณภาพ โดยมีครูที่ตรงตามสาขาวิชาเอก และวิทยากรภายนอก มาออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน ประโยชน์ที่ได้รับจากหลักสูตรมาตรฐานสากล คือนักเรียนมีความรู้ความสามารถในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพ หลักสูตรการศึกษาพิเศษ คือหลักสูตรที่จัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับนักเรียนที่มีความบกพร่อง 9 ประเภท โดยเน้นการพัฒนาอัจฉริยภาพทางด้านภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ นักเรียนที่ผ่านการคัดกรองเข้าสู่ห้องเรียนการศึกษาพิเศษ เป็นห้องเรียนอีกห้องเรียนหนึ่ง ที่นักเรียนจะได้รับการพัฒนาความรู้เป็นระดับเลเวล ซึ่งนักเรียนที่ผ่านการประเมินแล้วว่าสามารถกลับเข้าสู่ห้องเรียนได้ นักเรียนก็จะเข้าเรียนในหลักสูตรมาตรฐานสากลต่อไปค่ะ นอกจากด้านวิชาการแล้ว โรงเรียนบ้านค่ายวิทยายังจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะทางพหุปัญญาทั้ง 8 ด้าน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาความสามารถพิเศษของนักเรียนในด้านต่างๆ โดยการจัดตั้งชุมนุมตามความสนใจของนักเรียน เช่น นักเรียนที่มีความสนใจทางด้านภาษา มีชุมนุมที่รองรับได้แก่ ชุมนุมภาษาไทย ชุมนุมภาษาอังกฤษ ชุมนุมภาษาเกาหลี ชุมนุมภาษาจีน ชุมนุมคอสเวิร์ด นักเรียนที่มีความสนใจและความสามารถทางด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ มีชุมนุมที่รับรองได้แก่ ชุมนุมดนตรีไทย ชุมนุมดนตรีสากล ชุมนุมนาฏศิลป์ ชุมนุมโปงลาง ชุมนุมการแสดงตลก ชุมนุมศิลปะ นักเรียนที่มีความสนใจด้านการคิดคำนวณวิทยาศาสตร์ ได้แก่ชุมนุม AMAT ชุมนุมหุ่นยนต์ ชุมนุมนักบินน้อย ชุมนุมวิทยาศาสตร์ และนักเรียนที่มีความสนใจทางด้านกีฬา มีชุมนุมได้แก่ ชุมนุมกรีฑา ชุมนุมเซปักตะกร้อ ชุมนุมฟุตบอล ชุมนุมฟุตซอล ชุมนุมแบดมินตัน นักเรียนได้ทำกิจกรรมอย่างมีความสุขตามความสนใจและความถนัดของตนเอง โรงเรียนบ้านค่ายวิทยา เป็นสถานศึกษา 4.0 เป็นโรงเรียนต้นแบบในการประชาสัมพันธ์โรงเรียน เรามีเพจโรงเรียนที่ให้นักเรียนได้ติดตามข่าวสารต่างๆ มีช่อง YouTube ที่มีรายการข่าวสารต่างๆของโรงเรียน เช่น BKV News Funny BKV BKV Music ซึ่งเป็นช่องทางข่าวสารต่างๆ ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนที่มีความสนใจในงานตัดต่อ การถ่ายภาพ และเป็นผู้ประกาศข่าว เป็นทีมงานข่าวของโรงเรียนบ้านค่ายวิทยา จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านค่ายวิทยา ทำให้ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ซึ่งเป็นผลงานของนักเรียนในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 68 ดังต่อไปนี้ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการแสดงตลก รางวัลเหรียญทอง การจัดทำหนังสือเล่มเล็กม.ปลาย กลุ่มการศึกษาพิเศษ รางวัลเหรียญทอง การขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มการศึกษาพิเศษ รางวัลเหรียญทอง การวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์กลุ่มการศึกษาพิเศษ รางวัลเหรียญทอง การเล่านิทาน กลุ่มการศึกษาพิเศษ รางวัลเหรียญเงิน การจัดทำหนังสือเล่มเล็ก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มการศึกษาพิเศษ รางวัลเหรียญเงิน การประกวดภาพยนตร์สั้น รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ม.ต้นและม.ปลาย รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันการวาดภาพระบายสี และรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับพื้นฐาน
อุดมสุขสมบูรณ์ มีปัญญาสามัคคีมีคุณธรรม ที่ส่องนำชี้ทางแห่งความหวัง ทั้งเรียนดีกีฬาเด่นเป็นพลัง